ค่ะ หายใจเข้าลึกๆคลายนวดกลับมา ไปกางขาซ้ายไป สี่สิบห้า องศา ขาขวาขุดมา ท่ายิงธนูอ่าทุกคนอยู่ในท่าเตรียม พออาจารย์บอกว่าหายใจเข้าลึกๆ เรายิงธนูลงไปเลย อย่างนี้เลยนะ โอเคเอาไปค่ะ หายใจ เข้าลึกๆ มือขวาไปอยู่ใต้จักแร้ปลายเท้างุ้ม มือซ้ายอยู่ขนานกับขาเรา ผิดผิดอ่า มือขวาชักมางี้ อ่า เหมือนเรายิงธนูอ่ะ ง้าง เออ ง้าง ปลายเท้างุ้ม ค้างไว้ก่อนนะ นี่ทำงานหลายอย่างไว้ก่อน รูปก็ต้องถ่าย งานก็ต้องส่ง ค้างไว้ ค้างไว้ สวยงามมาก
ฉันไม่เอาท่านางเอกนะคะ
เดี๋ยวดิ มันยืนมันไม่สวย นั่งมันเห็นหมด คลายคลายกลับ ต่อไปข้างขวา หายใจเข้าลึกๆ ปลายเท้างุ้มค่ะ ปลายเท้างุ้ม อ่า คลาย ต่อไปอาจารย์เพิ่มให้อีกท่าหนึ่ง ทุกคนเอาขาซ้ายขึ้นมา อุ้มแตง อุ้มแตง ทำได้ไหม เออท่านี้นะ มันจะได้สะโพก เนี่ย เนี่ย เอเอ เราเนี่ย อุ้มแตงเนี่ย อ่า หายใจเข้าลึกๆ เอคลาย เปลี่ยนข้าง ตึงไหมล่ะ ตึงไหมอ่าหายใจเข้าลึกๆ เราต้องเอเอมันด้วยนะ เอเอมัน คลาย ต่อไปยืน ไม่งั้นมันจะได้แค่สิบสี่ท่า ใช่ไหมพี่ใบโพ
ใช่
เพิ่มท่ามันก็เป็นสิบห้า
เอาสิบห้า
ต่อไป อ่ะ เอามือซ้ายอยู่ข้างบน พออาจารย์บอกว่าหายใจเข้าลึกๆ แล้วก็ย่อ แต่ย่อเนี่ย ตัวต้องตรงนะ ท่านี้ใครที่รู้สึกปวดเข่าบ่อยๆอ่ะ ช่วยช่วยบริหารบ่อยๆ มันจะดีขึ้น อ่ะ หายใจเข้าลึกๆ คลาย ต่อไปท่านางแบบ เอ้ยไม่ใช่ท่าโขน
ถ้าโขน
ท่าโขนน่ะเอามือไว้ตรงนี้ เราจะยกขาซ้ายย่อขาขวา หายใจเข้าลึกๆนะ ยกขาซ้ายย่อขาขวา คลาย ต่อไปก็ยกขาขวาย่อขาซ้าย หายใจ เข้าลึก คลายไปนวดตัวเองแต่อันนี้เป็นท่ายืน ไปค่ะหายใจเข้าลึกๆคลาย ต่อไปท่านางแบบ ขาซ้ายยื่นไปข้างหน้า มือไว้ที่สะโพกมือซ้ายไว้หน้าขา พออาจารย์บอกว่าหายใจลึกๆเราจะโยกตัวไปข้างหน้าและบิดตัวไปข้างหลังโอเคไปค่ะหายใจ เข้าลึกๆบิดไปเลยไปหากำแพงไปทางโน้นดิ โอเคค้างไว้นะค้างไว้นะหายใจได้แต่ค้างไว้ก่อนอย่าเพิ่งกั้นกั้นหายใจนานๆเดี๋ยวตาย ขอถ่ายรูปก่อน โอเคค่ะ ต่อไปขาขวาไว้ข้างหน้า เปลี่ยนข้างกันเอามือขวาไว้หน้าขามือซ้ายไว้ที่สะโพกไปโยกไปข้างหน้าบิดไปข้างหลังหายใจเข้าลึกๆคลาย สวัสดีค่ะ
ยี่สิบ
ยี่สิบนะ
ยี่สิบ เสื้อชุดด้วยชุดด้วย
ชุดชุดด้วย
ไม่เขายังไม่แปลงร่างไปแปลงก่อนค่ะ อ่าท่าต่อไปคือไหว้พระอ้อมศีรษะ ท่านี้สมมติเรารู้สึกว่าเราหายใจไม่เต็มปอดเราทำท่านี้บ่อยๆมันจะช่วยได้ อ่ะขึ้นไปนะคะอ้อมศีรษะไปเลยหายใจ เข้าลึกๆอ้อมไปค่ะแล้วพยายามแอนให้สะบักชิดกันที่สุดหายใจตามปกติ แอนเยอะๆนับพร้อมกันสิบห้าวิ หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าคลาย ถ้าทำถูกต้องท่านี้คุณจะรู้สึกลมมันวิ่งออกทางแขนเลยนะอ่า ต่อไปมือขวาจับหูซ้าย มือซ้ายตรง ไม่ไขว้หลังตรง แล้วเวลาอาจารย์บอกหายใจเข้าลึกๆคุณเอียงไปข้างขวา ทำยังไงก็ได้ให้อีเนี่ยอย่าเอียงไปด้วยให้มันขืนกันน่ะไปค่ะหายใจเข้าลึกๆถ้าใครรู้สึกว่ามันไม่ตึงก้มหน้านิดนึง คลายเปลี่ยนข้าง หายใจเข้าลึกๆ คลาย ไปท่าสกอตจัมป์ ไว้อย่างนี้นะประสานมือไว้อย่างนี้แล้วก็ก้มตัวไม่ก้ม ก้มแต่คอยืดคออ่ะหายใจเข้าลึกๆคลายท่าต่อไปคือท่าเชยคาง เหมือนเดิมเราจะไม่แอนไปแต่เราจะเอาไปแต่คอเฉย หายใจ เข้าลึกๆยืดคอส่วนหน้าก็ต้องยืดคอส่วนหลัง คลายโอเค อ่ะ ปะยกออกมา ห้าชุด เวลายกยกแบบนี้ยกเป็นคู่อย่างเงี้ยยกมาเป็นคู่อย่างเงี้ยให้เพื่อนอยู่ข้างนี้ยกมาเป็นชุดชุดชุด แล้วก็เอากระมังผสมน้ำเด็กตอนิดเดียวแล้วก็เช็ด เพื่อความสะอาดก่อน
หันด้านไหน
หันเป็นปลาทูก็ได้พี่ปลาทูเรียงเดี่ยวก็ได้ห้าชุด
ปลาทู ปลาทู
เอาเอาที่พี่พอใจอยากหันทางไหน เออ พอใจหันทางไหนเอาเลย
เอาเขาชอบหันหน้าเข้าหากัน
แล้วแต่หันหน้าเข้าหากันก็ดีเหมือนกัน